แกน่ะเหรอหัวโจกผู้รุกรานน่ะ
ยอดเยี่ยม
戦う前
ก่อนที่จะสู้มาบอกชื่อกันหน่อยแล้วกัน
俺は暗黒
ฉันเป็นผู้นำกลุ่มโจรสลัดดาร์กแมทเทอร์
全宇宙
เป็นผู้ยึดครองจักรวาลชื่อว่าโบรอส
ฉันเป็นคนที่มีงานอดิเรก เฮ้ย ไม่ใช่สิ ฉันเป็นฮีโร่มืออาชีพ ชื่อว่าไซตามะ
ไซตามะ
ก็ไม่รู้ว่าผู้ยึดครองจักรวาลจะต้องการอะไรกับดาวดวงนี้ แต่ก็ทำลายเมืองเอซะจนดูไม่ได้เลยนะ
何の
ต้องการอะไรน่ะเหรอ
予言
มีคำทำนายอยู่นะ
ทำนายหรือว่าจะเป็น
かつて俺は
ฉันได้เดินทางทั่วจักรวาล และทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า
しかし俺は
แต่ฉันแข็งแกร่งเกินไป
やがて
ท้ายที่สุดไม่มีใครที่จะสู้กับฉัน
俺は。